อ่ะอันนี้ไม่ไม่เออสิบแปดเคใช่ค่ะเป็นแบบแถมแล้วหนูบอกว่าพี่และไอ้ไข่พี่เนี่ย
สิบแปดเค สิบแปดเค
พี่ได้ลงพิธีไหมพี่ได้ปลุกเสกไหมเขาก็เปิดให้หนูดูว่าเขาไปวัดลางจระเข้ อ่าอยุธยาค่ะ
ครับ
ลานจระเข้อยุธยาอะไรเงี้ยว่ามีการทำพิธีนู่นนี่นั่นแล้วก็อ๋อโอเคก็เลยไลฟ์ไอ้ไข่นะคะประเด็นนั้นแต่หนูไปไลฟ์หนึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นหนูก็กลับอืม
อืม
ค่ะ
เอ่อขออนุญาตผมขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตแจ้งแจ้งข่าวนิดหนึ่งวันนี้ก็ซีเรียสเหมือนกันตกลงนะเป็นรถบัสนะครับของโรงเรียนอนุบาลเอ่อที่อุทัยธานี นะครับได้มีการเข้ามาทัศนศึกษานะครับเอ่อถ้าไม่ผิดพลาดนะครับจากที่มีการแจ้งมาเป็นโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ใช่ไหมฮะ เนี่ยนะครับที่อุทัยธานีนะครับเอ่อ พี่น้องที่อยู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับตอนนี้มีเหตุเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า มีบุตรหลานนะครับที่อยู่ที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามนะครับตอนนี้ลองพยายามติดต่อไปที่โรงเรียนนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีการส่งลูกของคุณเองเนี่ยไปที่โรงเรียนแล้วไปทัศนศึกษาติดต่อที่โรงเรียนด่วนนะครับตอนนี้มีเหตุนะครับเกิดขึ้นคือมีไฟไหม้รถนะครับมีรถบัสนะครับอยากให้รีบติดต่อไปตอนนี้นะฮะจะได้จะได้รู้ว่าบุตรหลานของท่านปลอดภัยอะไรยังไงหรือเปล่านะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับ หลังจากนั้นคุณจ๊ะ
ค่ะก็ไลฟ์ทองอันนั้นแหละค่ะพี่
ครับ
ที่แบบว่าเขาไลฟ์ไข่ไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็ไลฟ์หนึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับปกติแค่นั้น
อืม ค่าตอบแทนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะแต่
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตมีใบ
มีหมดเลยค่ะแต่อันเนี้ยไลฟ์แรกอะพี่มันจะมีหนูกับพี่แจ็คตอนนั้นนะ
อ่าตอนนั้นคุณคุณยังคบหากันอยู่
เออสองครั้งใช่ค่ะสองครั้งพี่แจ็คห้าหมื่น
แล้วแล้ว แล้วไม่กลับมาคบกันแล้วใช่ไหม
ไม่กลับมาคบแล้ว
อ๋อโอเค คงจะไม่ใช่แต่มึงจะถามกูทำไม
เออจริงจริงจริงโอ้ยทีละเรื่อง
เออโอเคแค่นี้ก็เหนื่อยละ
เออ จริงพี่อันเนี้ยแต่ในเนี้ยมันจะมีแบบได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้ให้ให้ท่านดูหน่อยได้ไหม ท่านพี่เดชท่านครับเชิญครับ
อันนี้หนูจะไปให้ไอ้นี่อยู่แล้วสอบส่วนกลางอยู่แล้วค่ะ
อ่า
คือมันจะมีไอ้นี่ด้วยนะคะมีแบบว่าในนั้นมันจะมีทั้งไลฟ์ทั้งคอนเสิร์ตเพราะคอนเสิร์ตเนี่ยหนูไปเล่นสามครั้ง
อืม
แล้วก็มีการจ้างแชร์ แชร์แบบว่าอย่างสมมติเอ่อพี่แมนไลฟ์อะไรเงี้ยอ่าจ้างหนูแชร์
อืม
ก็จะมีแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เขากดแชร์ให้เขาแชร์มาในเพจของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
คือเขาแชร์ไปตอนที่เขาไลฟ์เรื่องทองหรือเปล่า
ไม่ค่ะคือจะเป็นพวกโปรตีนพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเอ่ออะไรนะกันแดดตอน
อืม แดด
ตอนอะไรนะเจ๊กบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นนะคะก็จะเป็นกันแดดพวกอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า อืมอืม เนี่ยนะก็ประมาณแบบนี้
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยประเด็นคือนอกเหนือจากนั้นเขาให้ของอะไรเรามาบ้างไหม
เอ่อของจ้าเนี่ยเขาเคยให้ของจ้าก็คือโทรศัพท์มือถือตอนนั้นเนี่ยไอไอโฟนอันเนี้ยไอสีชมพูเนี่ยมันมา
อืม
มาใหม่เขาก็เลยเอามาแจกคนที่ซื้อ ซื้อของเขาแล้วเขาก็ให้หนูเครื่องหนึ่ง ซึ่งให้จริงๆนะคะให้อันเนี้ยให้จริงๆแต่ก็ยังไม่ได้ไม่เคยเปิดใช้
เนี่ยนะครับก็คือก็คือเครื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกล่องเกิงอ่ะ
กล่องไม่มีให้แต่เครื่องอย่างเดียว
ฮะ ให้มาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ